เอาหมดนี้ได้ไหม
ไว้
ขอสักห้าลูกได้
ไม่พอดีลุงเอาไปเก็บไว้แล้วอีกอันนึงอันนี้ก็แบ่งกัน หวานไหมอร่อยไหม
อันนั้นนั้นเจ้าไฟมาซื้อของอะไรบ่
กินแต่นม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ
อย่าไปกินนมหมดอายุอ่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะแอดเสือโอ้ยขอโทษขอโทษ
ท้องเสีย ปวดท้อง
คุยเพลินคุยเพลิน แอดเสือของเรานะคะ เอามันก็เป็นน้ำ
เอา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะจะจะป้อนแล้วเกรงใจ
ทำไงก็ต้อง
นะ
ล้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ล้างมือไม่ได้ไม่ได้ละไม่ไม่ใช่ไม่ได้ล้างทุกทางนะ
เหนียวเนี่ยเหนียวเนี่ย
อ่า
ก่อนแลน
เรานะคะ ก็ ดีอ่า
เอายาย
ถ้าจะมาอีกรอบนะคะก็จะ เจอ ซ้ายมือเลย
ดูยายทำหน้า
โอเคแป๊บเดียวนะคะ
ไม่พอเหรอ
วันนี้น่าจะ
ไม่พอ ผมว่าต้องใส่น้ำอีกนะ
ก็อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี นะคะมาเป็นกำลังใจให้กับแอด
ใส่น้ำอีกใส่น้ำอีก
ทุกๆแอดของเรานะคะวันนี้ก็ขยันขันแข็งกันทุกคนนะคะ
แรง
รวมโดยช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือ
ไปได้แต่ใจมา
ไม่จริงนะซื้อมาฝากแอน
อ้าวคือเป็นน้ำตัวเก่า
ไม่ใส่นี่
อ๋อบ่
โอ้ยเช็ดเสื้อ
แกซื้อลูกพลับกับ คุณตามาให้
โอ้ยเนาะแอดลุงวาง อ๋ออ๋อ
ลูกเดียวก็จะไม่รอดแล้ว
ความดี
งานนี้
ใครทำคนนั้นได้
พอไม่หินถ้าไม่พอเดี๋ยวไปเอาอีกนะ
นี่เด้อพี่น้อง
ไม่ไม่มีใครนะที่จะตอบแทนใครได้ ฉะนั้นนะคะ
ไม่พอใส่ก่อนไหม
คิดดีปฏิบัติดีสิ่งดีๆย่อมมาแน่นอนนะคะ
ใส่ก่อนไหมเดี๋ยวได้เอาไป นั่น แล้ว
เชื่อเชื่อในความ
ฮะ
หยิบเด้อหยิบกินได้เลยเด้อ
ดีนะคะเพราะว่า
เผามากเลยนะ
หลากหลายนะแล้วสิ่งดีๆนะที่
ไม่
ลุมเล้านะคะ
ผมเอามาประมาณยี่สิบสี่คู่
เมื่อมันถึงเวลานะคะที่จะความดีนะเข้ามานะ
ผมคำนวณเอา
ก็จะต้องนะเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ เอฟ ซี นะคะ
คำนวณเอานะ
ก็ให้กำลังใจแอดแอดของเรานะคะวันนี้นะคะ
ได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
มันไม่เป็นก้อนแล้ว
อ่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ
เออมันแตกแล้ว เอารถเสือ
อยากรู้อยากเห็น
จังเลยบัดใจ จัง
เอารถ
ดูนิดเอาเหยียบไปคนปาดก็ปาด
ไปไปเอามาปาดเลย
เดี๋ยวลุงลุงแอนเขาเหยียบ
นี่นะคะก็อย่าลืมนะคะให้ก ลังใจแอดเอ่อลุงหว่างนะคะผ่านทีพีสกินนะคะครีมบำรุงผิวเซรั่มผิวนะคะหรือว่าจะเป็นนะคะ
ไม่พอ
ซีบัคคอนพัทเดต้าคูแคนนะ
ไปเอามาใหม่ไป
เนี่ยนะคะก็พอ
คะ
มาลุงวางอ่ะ
ฟื้นนะคะ
ทีพี
เดี๋ยวผมเอาหินจะเสือไป
พี่แดงเจนจิราแฟมิลี่นะคะ
นะคะ
แล้วก็
เออเอาอีกสักครึ่งหนึ่ง
แอดแอนลุงวางนะคะก็ช่วยกันนะคะ
พวกเรานะคะแอดกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้า องค์ปู่ปาริจิต
โอ้
องค์ปู่ปาริจิต
<laughs>
พ่อเปาน่ะจะทำอะไร
ตกใจหมดเลยอ่ะ
พ่อเปาซื้อใหม่เหรอ ซื้อใหม่เหรอ
นะคะ ซีนะอย่าลืมนะคะแวะเข้ามาเป็นกำลังใจกับแอดลุงหว่างด้วยนะคะ
อ๋อ ไอไอที่ ของพี่เน่งไงมั้งของคุณเน่งไงมั้ง
เนี่ย
เดี๋ยวกระดันใส่เสื้อสีขาวมาเฮ็ดงานก็อุ้ย
น่ารัก
อุ้ย
ไม่เป็นไรนะคะวันวันนี้ลุงหวางจะตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยๆนะ
จะเป็นอุ้ยอุ้ยอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
อุ้ย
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 นะคะอย่าลืมแวะเป็นกำลังใจนะคะก็ฝากชมคลิปคุณไลค์นะคะแอดลุงหว่างแล้วก็ทางช่องแล้วก็ช่องเบนกกอกนะคะ
พ่อ เข้าตาเลย โอ้ใส่แว่นตา อยากใส่อยู่หรอก
คลิปนี้นะขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
โอ้แรงนะหัวฉีดนี่เนาะ
ไปซื้อมาใหม่แล้วแม่
ใช่แล้วพ่อมันเป็นอะไรน่ะ
ลุงเอาให้เมื่อเช้านี่เด้
โอ้
อืม
น่าจะปรับได้หลายระดับอยู่
โอ้ เขาไปซื้อให้ใหม่ดิ
อ่ะเดี๋ยวรอเห็นก่อน
ซื้อให้ใหม่แล้ว
อือ
รอเห็นรอเห็น
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป
หลานน้อยคุณน่ะ
อ่ะแล้วก็กองไกลเด้อเดี๋ยวก็รอหิน
ขออนุญาตถ่ายนะลุง
มาแล้วครับหินร้อนๆหินร้อนๆมาแล้ว หินร้อน
หินร้อนๆป่ะ
ๆผมไปเอาทรายนะ
มีหินเย็นๆไหมพี่แดง
ฮะ
มีหินเย็นๆไหม ลุงบอกว่าถ้าใคร ขนปูนตรงนี้องค์ปู่จะให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ้าสาธุสาธุ ซื้อหรือยังล่ะแอน ซื้อก็ไม่ซื้อก็อยากจะถูก
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าซื้อลอตเตอรี่หรือยัง
นั่นแหละ ซื้อก็ไม่ซื้ออยากจะถูก ถ่ายมีดูมีป่ะ
สวยงามมากค่ะ
คือว่ามันข้นไปเอาพ่อขาดมานิดหนึ่ง
สามร้อย เติมนะลูก
อันนี้
มันแข็งไปแล้ว
สมัครเรียบร้อย
เพราะเราจะตักเอา
เออมัน
พ่อไม่ต้องก็ได้พ่อ
ปิดเน็ตให้หน่อย
พ่อรู้สึกว่าพ่อจะเล่นสงกรานต์
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยปิดเอาก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีใหม่แล้วเด้อ
เออไม่ใช่
เล่นปีใหม่
ค่ะตัวนี้ทำตัวสูตรเลย อืม อันนี้วิ่งเข้าเขา ศูนย์เก้าหก ห้าศูนย์สาม หกสามสี่หนึ่ง
ไป ช่วงเลยช่วงเลย ช่วงเลย
ศูนย์เก้าหกห้าศูนย์สามหกสามสี่หนึ่งถูกต้อง
ครูโนข้างนอกแม่นเต้ นู่นเอาบานจักมอเลยเนาะฮะ แอนบานในโนซานพระพรหมมะ
มันมาเป็นน้ำหนักดอกเปลี่ยนเป็นวันดูฟ้อง เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นวันดูฟ้อง
มาแล้วครับสายร้อน
มันเป็นน้ำเน็ต
เอ๊ะกี่ประโยชน์ใส่หมด
ๆเอาไว้คนชนะ
ใส่วันดูฟ้อง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยลุงเอาเลย
นี่นะคะก็คลิปนี้ก็หลากหลายนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ